ทุกคนคะ อันนี้ อันนี้ full White นะคะ คลอดแล้วค่ะ เพิ่งมาถึงเมื่อวานคลอดแล้ว อันนี้แอบคลอดนะคะ ยังไม่ได้แยกคลอดเลย เมย์เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะนี่ นางคลอดแล้วค่ะ จากป่องป่องแฟบแล้วนะคะนี่ โอ้ยลูกๆ มาถึงปุ๊บได้ลูกปั๊บ จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย ส่วนอีกคอกหนึ่งซานตาคลอสยังไม่คลอดนะคะ ซานตาคลอสยังไม่คลอด กับ blue tail ribbon fin นะคะ ยังไม่คลอดนะคะ แต่ full White คลอดแล้วไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ